จากที่เมื่อวานนี้นะคะเราได้นำเสนอนโยบายของรัฐบาล ในการเอาจริงเอาจังกับการปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันซึ่งถือเป็นวาระแห่งชาติค่ะ วันนี้ทีมข่าวการเมืองก็จะพาเราไปเจาะลึกในการทำงานขององค์กรการตรวจสอบการทุจริตคอร์รัปชันของภาครัฐ ซึ่งมีหลายคดีนะคะที่ต้องจัดการให้เห็นเป็นรูปธรรม ติดตามจากรายงานค่ะ
การจัดซื้อปุ๋ยและยาปราบศัตรูพืชราคาที่แพงเกินจริงของหน่วยงานราชการในจังหวัดพื้นที่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นหนึ่งเรื่องที่หน่วยงานด้านการปราบปรามทุจริตคอร์รัปชันหยิบยกขึ้นมาดำเนินการอย่างจริงจังตามนโยบายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ที่ประกาศตั้งแต่เข้ามาบริหารงานว่าจะต้องทำให้การทุจริตคอร์รัปชันหมดไปจากประเทศไทยไม่ว่าจะมีข้าราชการระดับสูงหรือผู้มีอิทธิพลเข้ามาเกี่ยวข้อง สำหรับการจัดซื้อปุ๋ยและยาปราบวัชพืชที่แพงเกินจริงมีข้าราชการระดับสูงตั้งแต่ผู้ว่าราชการจังหวัดและนายอำเภอเข้าไปเกี่ยวข้องหลังสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินได้รับเรื่องร้องเรียนและเข้าไปตรวจสอบจนพบความผิดปกติในการใช้งบประมาณซึ่งนายพิสิทธิ์ลีลาวชิโรภาสผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินเปิดเผยว่ามีข้อมูลการทุจริตที่ชัดเจนแล้ว 4 จังหวัดซึ่งได้ส่งเรื่องไปต่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบหาผู้กระทำผิดหลังพบข้าราชการเข้ามาเกี่ยวข้องจำนวนมาก
ก็คิดว่าปัจจุบันเนี่ยมันมี พัฒนาการไปในลักษณะที่ผ่านมาเราจะเห็นเลยว่าเป็นลักษณะเชิงนโยบายเนี่ยค่อนข้างเยอะ นะครับซึ่งจะแตกต่างจาก ในอดีตก่อนหน้านั้นมากเลยครับสมัยก่อนเนี่ยอาจจะเป็นเพียงแค่การทุจริต ที่กินคอมมิชชั่นอะไรเงี้ยนะฮะแต่ในช่วงหลังนี่มันเป็นลักษณะ คอร์รัปชันที่เป็นลักษณะเชิงนโยบายคือเป็นทำเป็นแผนงานโครงการอะไรมาแล้วก็เวลาเสียหายทีก็เสียหายกระทบไปเป็นวงกว้างนะครับ ครับคือเนื่องจากว่าเราเป็นหน่วยงานอิสระนะครับเป็นองค์กรอิสระเพราะฉะนั้นเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับอาณัติของฝ่ายการเมืองใดๆนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ไม่เคยมีปัญหาที่จะต้องไปปริวิตกว่า ตรวจแล้วจะไปกระทบนักการเมืองหรือไม่นะครับเพราะงั้นเราก็ตรวจไปตามข้อเท็จจริง อีกอย่างหนึ่งคือการตรวจสอบในเรื่องการเงินเนี่ย จะถูกจะผิดอย่างไรเนี่ยเราก็ไปล่อซื้อหรือไปแกล้งกันไม่ได้นะครับเพราะว่ามันขึ้นทุกอย่างขึ้นอยู่กับหลักฐานทางการเงิน
ผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินเห็นว่าเป็นเรื่องที่ดีที่รัฐบาลและคสช.เอาจริงกับการปราบปรามคอร์รัปชันซึ่งเป็นปัญหาที่เกาะกินสังคมไทยมายาวนานและเป็นช่วงเวลาที่ดีเพราะปลอดจากการแทรกแซงของฝ่ายการเมืองแต่ทั้งนี้หน่วยงานภาครัฐต้องเริ่มต้นสร้างกลไกต่อต้านคอร์รัปชันที่เข้มแข็งพร้อมปลุกจิตสำนึกให้ข้าราชการซึ่งถือเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดปัญหา
แต่ผมคิดว่าส่วนที่สำคัญที่สุดเนี่ยมันอยู่ที่จิตสำนึกของผู้ปฏิบัตินะฮะถ้าผู้ปฏิบัติเนี่ยได้คำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมเป็นหลักแล้วแล้วก็ไม่ได้ไปหมกเม็ดหรือว่าไปมีประโยชน์ทับซ้อนนี่นะโอกาสจะเกิดการทุจริตเกิดขึ้นนี่ก็ยาก
ปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันถือเป็นปัญหาสำคัญของชาติที่หยั่งรากฝังลึกในสังคมไทยมายาวนาน แม้ว่ารัฐบาลและองค์กรอิสระหลายองค์กรจะขับเคลื่อนนโยบายต่างๆ รวมถึงบูรณาการการทำงานร่วมกันแล้วก็ตาม แต่หากประชาชนยังเพิกเฉยต่อปัญหาการทุจริตก็จะไม่สามารถหมดไปได้ จึงจำเป็นที่ภาคประชาชนต้องเกิดความตื่นตัว และปฏิเสธคอร์รัปชันทุกรูปแบบ ซึ่งหากทำได้เชื่อว่าในไม่ช้าประเทศไทยจะกลับมาเข้มแข็งและปลอดจากการทุจริตคอร์รัปชันอย่างแน่นอน ณัฐกฤษ ชานนท์ ฤทธรเมธี ห้องข่าว NBT